มาเล่นกับเกม Shift at the Night at the Midnight นะครับ กับผม PK_JIM ปะลองดู เออเราต้อง จอยล็อบบี้ สร้างห้องเองเลยเหรอ อ่ะปะเล่นคนเดียว เป็นเมกา อ่า โอเค อืมมาตัวจริงเปล่าถ้าไม่ใช่เราก็ยิงสินะ อืมงั้นไปเริ่มกันเลย แอบร้อนว่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไร แหมขนลุก ปุ๊บ อี ปึ๊บแหม โอเค G dot อินเทอร์เน็ต อืม มีอะไรมั่งไหนดูสิ อ่า ไม่มีอะไร อืม เดี๋ยวนะ มีอุปกรณ์แล้วมั่ง ไม่ใช่ เออ มีเนื้อ มีอะไร อืม โคเคน E A D A D โอ้ยเหี้ยตกใจ อ่า ไป ได้เบียร์ อืม ไหนเก็บสิ อืม ไหนโคเคน เดี๋ยวเราจะเปิดโทเค็นดูกัน อืม โอเค เปิดทุกมุมแล้วนะ กดลุกนิดนึง เดี๋ยวเราใช้แม็กชีน ไปกดเปิด มันได้อะไร ม็อบ โอเค ปิดประตู เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตกใจ อุ้ยเหี้ยช็อต ตกใจ เฮ้ย ขนลุก อ่ะ เหรียญ เอาจริงขนลุกแม่ง มา นะ อืม อะไรวะเนี่ย โอล่า เช็คอินนอนติ อ่า เดี๋ยวไปเช็คอินซะหน่อย เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาวางสินะ เดี๋ยวเราต้องไปวางของสินะ ป้าป้าไหนดูดิ มันให้วางไง โอเค อ่ะ เติมของกันหน่อย ตอนเนี้ยคนเติมก็หล่อนนี่ เติมของ เอ้ย ไปสิ เอ เออ อืม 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 ไม่ได้ ไปวางของ เติมสต็อกอีกสิบห้าอย่าง โอเค อ่ะ โอ้โห ปิดไปเถอะ เฮ้ย ปิดไปได้ด้วยว่ะ หล่อน โอเค ปิดไป เออ อืม เติมสต็อกไหน โอเค เติมช่องแรก โอเค เต็มแล้ว อืม โอเค อืม เติมเต็มหมดเลยเหรอวะ อ่ะ อืม อืม นอนติบอร์ด ไปดูสิ อืม เดี๋ยวนะ ให้เอาขยะออกไปจากห้องแล้วก็ม็อบเช็ดเลือด โอเค ขนลุกไอ้เหี้ยเออ อืม ให้เอาของเอาขยะออกไป drop ไป store store room ไม่มีแผนที่เหรอวะ โอ้ยเหี้ยตกใจ อืมแล้วมันอันไหนวะ อืม เก็บขยะปะ อ๋อโอเค มันก็ไปข้างหลังร้าน ปาทิ้งเหี้ยขนลุก โอเค ปิดประตูเอ้ยสยอง อ่าเราก็ใช้มอบเช็ดสินะ เทิร์นทัวร์มาตั้งนาน โอเค ผ่านแล้ว เกมไม่แอบขนลุก อ่ะให้ทำอะไรต่อ อืมโอเค อืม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 โอเคโอเค โอ้สวัสดีครับ มัวแต่เดินทัวร์ ดีครับ โอ้โห อ่ะ อืม ได้ครับโอเคจัดไปขอดู ไอ ดี หน่อย เออขอดูหน้าหน่อย เออ ดูชุดสิ ไหนดูดิอ่า อืม โอเคผ่าน เออ เดี๋ยวนะ โอเค เออเอาแบ็คเอาถุงไหม โอเค ปืน unlock แล้วเว้ย <laughs> มีปืนแล้ว มึงคนใช่ไหม เออ เหี้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ดีครับ โอเค อืมโอเคได้ครับจะซื้อนิดหน่อยอ่ะฮะ ไปถามสิ เดี๋ยวนะ แต่ไม่แอบหล่อนจริงวะอ่า ขอดูข้อมูลนี้นี่กัน เออโอเคขายได้เว้ย แม่งสยองจริง <laughs> เผลอยิงแน่ ไม่ไปนานวะ เหี้ยตกใจของหมดเหรอเดี๋ยวค่อยเติม อ่า ในถามดิดูดิมีอะไรบนหน้าทำไมหน้าแปลกๆอืมไม่ดูดิ อืม อืม ขอบคุณครับ อ๋อมันใช้ search ชื่อได้เดี๋ยวลอง search ดู เออ แน่ หยิบอะไรวะ ตามไปดู เปรี้ยวจริง เดี๋ยวไปเติมของก่อน เออเดี๋ยวเติมของก่อนนะครับ ปืนอยู่ไหนวะ อ่า อ่าฮะแม่ดูน่ารักจริงๆเลย ทำไมหน้ามันแปลกๆถามสิอ่ายูนิฟอร์มมาจากการทำงานเนาะมาจากงาน อุ้ยปืนลั่น ดูการ์ด จูลี่ตา จู มัน search ได้ใช่ปะ จูลิต้า เออ มึงเปาะมึงใช่คนป่ะ ยิงก่อนละ แน่ ยิงก่อนละ แน่ มีของมาส่งเหรอ อืม เนี่ย ขนลุกเอง ปาถือปืน ผมมีรถมาส่ง อะไรมาส่งวะ อืม โทรศัพท์เหรอ โอ้ว่าไง อืม ไม่ค่ายเราสตาร์ทอ่ะใช้ไม่ได้กำลังเดินไปเหรอ อืม ว่า แม่งไหนกับดักวะ ตรงนี้แหละ ปลอดภัย เออ เอาสิ กลัวเหมือนกันนะ ใครวะเดินไปดูดิ ไอ้เหี้ยตาย เยอะ ต้องเข้าไปข้างใน เหี้ยตกใจ มาสิ มากูยิงแน่ อิสกอนโอเคไปแล้ว เหี้ยตกใจจริง อะไรวะเนี่ย ตกใจ ฆ่าคน ทำไมไฟมืดวะ นี่อะไรวะเนี่ย เหี้ยเอ้ย สี่สิบวิ สามสิบวิ มากูยิงแน่ ปืนอยู่ไหนวะ เอ เดินมาหากูกูยิงแน่ เหี้ยตกใจ แล้วเป็นทางเข้าแม่งมีหลายทางด้วยนะ ไหน อยู่ไหน โอ้โห จบแล้วเหรอ โอเค ประมาณนี้สินะ เหี้ยตัวอะไร โอ้โห เหี้ยตกใจ เกมแม่งเล่นยากจริงว่ะ โอ้คือประมาณนี้ อืม โอเค ก็คือประมาณนี้สินะ อืม เราต้องรอดภายในหกสิบวิเหรอ ยืนตรงนี้ได้ปะ โอ้โหเหี้ยสั่นขนาดนี้ สั่นหนักไปนะพี่ แม่งมนุษย์แมงมุมเหรอวะ เออ เดี๋ยวนะ เห็นมีเสียงอะไรเลย สิบวิ เสียงเหมือนคนเปิดประตูเลยวะ สู้นะ เหี้ยขนลุกว่ะ สี่วิ เออ เอาละ ว่าทำร้านงาน โอ้ตาย ยอมจ้า แม่งจะรอดยังไงวะ เออ โอเค เดี๋ยวไว้มาต่อแล้วกัน ไม่ เกมแม่งก็สนุกนะ แต่แบบหลอนๆ เดี๋ยวไว้มาต่อกันนะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมเกมนี้นะ ในเวอร์ชั่น Demo นะครับ